กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในที่สุดผมก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วผมกับการอัปเดตซีซั่นที่ สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่าในซีซั่นนี้เนี่ยตัวเกมจะมีอัปเดตอะไรกันบ้าง และของรางวัลที่อยู่ในซีซั่นนี้จะมีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลย โดยอย่างใน trailer เปิดตัวที่ทุกคนเห็นนะผมภายในซีซั่นนี้เนี่ยตัวทีมของเราเนี่ยจะกลับมาเป็นทีม cow boy อีกครั้งหนึ่งแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าใครที่ชอบเป็นทีม cow boy ผมก็เตรียมจัดกันได้เลยสำหรับของในซีซั่นนี้ ในส่วนของราคาของ Battle Pass ก็ยังคงเหมือนเดิมว่ามี สอง รูปแบบให้เราทำการเลือกกันได้ผมแบบแรกเนี่ยก็แบบปกติผม สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี ปลดล็อกให้เริ่มต้นเลเวลหนึ่งแบบที่สองครับผม แบบ เก้าร้อยหกสิบ ซี พี ปลดแล้วเริ่มมาได้เลเวลสิบสอง ทันที และได้ของรางวัลพรีเมียมพิเศษอีก สี่ ชิ้นด้วยกันนะผมก็จะประกอบไปด้วย ในส่วนตัว shovel ที่เป็นลายใหม่ อย่างที่สองครับผมก็จะเป็นตัวอวตารผมที่เป็นต้นกระบองเพชรติดหน้ากากกะโหลก อย่างที่สามจะเป็นกรอบรูปพิเศษนะผมที่มีเฉพาะในซีซั่นนี้แบบพรีเมียมเท่านั้น แล้วก็อย่างที่ห้าผมก็จะเป็นชามพิเศษแบบพรีเมียม เพราะฉะนั้นผมเราก็มาซื้อดีกว่าก็เหมือนเดิมว่าถ้าเป็นพี่ลิงครับผมเติมแบบ เก้าร้อยหกสิบ เนี่ยค่อนข้างคุ้มที่สุดแล้วเพราะว่ามันได้ของค่อนข้างเยอะกว่าปกติผมแล้วก็เพิ่มราคาอีกนิดหน่อย ก็แน่นอนว่าของที่เราได้เนี่ยก็จะได้เริ่มมาทำทีผมประมาณเกือบๆสิบกว่าชิ้นด้วยกันนะ ปุ๊บอ่าปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วผม แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นนะผมก็จะมีตัวละครหลายๆตัวที่เป็น skin ในชุด cow boy ผมกับตัวละครอเล็กซ์อันนี้ก็มาเป็นตัวแรกให้แบบทันทีเลยนะสำหรับคนที่ปลดล็อกมาผมอย่างที่สอง skin ประจำ battle pass ในซีซั่นนี้ผมก็เป็นทีมแนว cow boy เหมือนกันย้อนๆกลับไปเหมือนกับซีซั่นที่หกก่อนหน้านู้นผมปืนกระบอกแรกก็จะเป็นของตัว Razorback โอ้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ความผิวของตัวผ้านี่ทำได้โอเคอยู่นะ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นตัวปืนคอไดปกติ rare ทั่วไปผม ถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะมาเป็น epic อีกชิ้นหนึ่งครับผมที่เป็นประจำปืนกระบอกนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัว อาร์ เอส อ่าใช่ผม แล้วก็ตามด้วยตัวละครตัวใหม่ผมกับตัวละครมอร์ตี้ ถัดมากับไอเทมพิเศษนะผมประจำซีซั่นก็เป็นตัว shovel มาเป็นชิ้นแรกเลยนะ ในส่วนของรางวัลถัดมาสายฟรีร้อยสิบสี่ผมปลดล็อก score streak ชิ้นใหม่ล่าสุดนะผมกับตัวโดรนแบบพิเศษกับตัวฮอกคูณสาม ตอน สิบห้า ผมจะปลดล็อกในส่วนตัวท่า emote ท่าใหม่กับท่าห่วงบอก cow boy สิบเจ็ดนะผมก็ยังคงแจก ซี พี เหมือนเดิมแล้วก็มี ซี พี หมุนเวียนไว้ใช้ในซีซั่นถัดไปได้ด้วยนะ แล้วก็ที่ส่วนทุกคนเนี่ยรอคอยกันเลยผมตอนเลเวลยี่สิบเอ็ดปลดล็อกหนึ่งในปืนใหม่ในซีซั่นนี้ผมก็ปืน เอ็ม เค ทู ผมปืนสายมัสแมนสุดโหด สามสิบ แจกตัวละครสกาเลตนะผม สามสิบห้า skin พิเศษประจำกล่องนี้เหมือนกันก็เป็นตัวของ เอ็ม สี่ ถัดมาอีกทีผมก็เป็น สี่สิบ ก็จะเป็น skin พิเศษของตัว เอ จี อาร์ ห้าห้าหก สี่สิบห้า ผมก็จะเป็นตัวลายกระเป๋า แล้วก็อีกทีหนึ่งก็ผมก็โดดยาวมาตอน ห้าสิบ เลยผมกับตัวละครสกายร่าพร้อมกับปืน เอ็ม เค ทู ใน skin ระดับ epic พิเศษ และที่เหลือผมก็จะเป็นกรอบรูปกับอวตารประจำซีซั่นนี้อีกเหมือนกัน อัปเดตเนื้อหาในส่วนของตัว comic ประจำซีซั่นที่สี่ผมก็เหมือนเดิมว่าสำหรับคนที่เข้ามาอ่านในเนื้อหา comic ก็จะมีของรางวัลเนี่ยแจกเพิ่มให้ด้วยเหมือนกันนะก็อย่าลืมเข้ามากดอ่านกันด้วยนะ เพิ่มเนื้อหาภารกิจใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมตอนนี้เนี่ยก็มี quest อัปเดตเข้ามาอีกสอง quest ด้วยกันนะผมก็แน่นอนว่าหนึ่งใน quest นั้นเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชิ้นใหม่ล่าสุดนะผมกับตัวตรวจวัดคลื่นหัวใจ ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงจะทำคลิปรีวิวแยกไว้ให้แล้วกันนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถรอดูกันได้เลยนะ ถัดมาการอัปเดตร้านค้าซีผมก็จะมีไอเทมใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยในซีซั่นนี้พร้อมทั้งการอัปเดตในส่วนของตัวภารกิจพิชิตส่วนลดผม อันนี้เนี่ยก็จะมีการแจกในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นตั๋วคูปองครับผม โดยเจ้าคูปองนี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วัน เมื่อเราทำการซื้อของที่ใช้ ซี พี เนี่ย ถ้าเกิดว่าตรงตามเงื่อนไขเนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของตัวไอเทมคูปองนี้เนี่ยในการลดในส่วนตัวราคาของที่เราเนี่ยจะสามารถซื้อได้ครับผม ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นหนึ่งไอเทมเลยที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะ โดยเฉพาะคนที่ใช้ ซี พี เยอะๆอยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าตัวส่วนลดนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดในส่วนของตัว ซี พี ได้มากขึ้น ในส่วนภารกิจล็อกอินรายวันผมในส่วนของรางวัลหลักครับผมก็แน่นอนว่ามีการแจกตัวละครผม American Bulldog ให้ฟรีไปเลยสำหรับคนที่ล็อกอินถึงตามกำหนดไว้ผมก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมล็อกอินให้ครบกันด้วยนะเพื่อรับตัวละครฟรีๆไปเลยในระดับ Epic และถัดมาผมกับการอัปเดตในส่วนของ rank season สองครับผมก็แน่นอนว่าจบ rank เก่าแล้วคราวนี้ถึงเวลาในการเริ่มไต่ rank ใหม่ก็ในซีซั่นนี้บอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยที่อยู่ทุกแบบเลยผมทั้งในโหมดของ เอ็ม พี และโหมดของ บี อาร์ เนี่ยของรางวัลเนี่ยเด็ดๆแล้วก็โดนใจมากๆเลยผมถือว่าเป็น skin rare ระดับพรีเมียมแล้วก็ limited มากๆโดยเฉพาะของโหมด เอ็ม พี เนี่ยกับปืน เค เอ็น สี่สี่ ผมที่เป็นราย limited อันนี้บอกเลยว่าโดนใจมากเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปไต่ rank กันด้วยนะสำหรับแต่ละคนนะ ในฝั่งของ บี อาร์ ก็ไม่น้อยหน้าผมมีการแจกตัวละครศิลาให้ด้วยนะใน skin limited และถัดมาผมกับการอัปเดตตารางประจำซีซั่นนี้ผมแล้วก็มาดูดีกว่าว่าในซีซั่นนี้แบบคร่าวๆเนี่ยตัวเกมจะมีอีเวนต์และก็กิจกรรมแจกอะไรกันบ้าง ในช่วงของต้นซีซั่นครับผมมีการอัปเดตแผนที่ใหม่กับแผนที่โดมครับผมเข้ามาในโหมดของ เอ็ม พี เพิ่ม score streak ชิ้นใหม่ให้ผมกับตัว ฮอก สาม เพิ่มในส่วนของตัวปืนใหม่ผม เอ็ม เค ทู และอัปเดตในร้านค้าเครดิตกับตัวละครตัวใหม่ รวมถึงไอเทมอื่นๆ อัปเดตเสริมในส่วนของตัวโหมดใหม่ผมกับ Capture the Goal และก็โหมด Gun Blast ครับผม พร้อมทั้งการอัปเดตในส่วนอุปกรณ์เสริมตัวใหม่กับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจคลื่นหัวใจ ในช่วงประมาณกลางซีซั่นถึงท้ายซีซั่นผมจะมีการอัปเดตในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่ผม สอง อย่าง อย่างแรกเลยก็คือกิจกรรม Clan War และอย่างที่สองผมกิจกรรม High Noon นะผม อันนี้ก็ง่ายๆก็คือภารกิจแบ่งฝ่ายกันนั่นเองนะจะเป็นภารกิจประจำซีซั่นนี้ผม แล้วก็ตามด้วยการอัปเดต quest ด้วยผมแจกของใหม่ๆหลักๆที่เราจะเห็นได้น่าสนใจจะมี สอง ชิ้น ชิ้นแรกครับผมกับปืนใหม่ล่าสุดกับปืนโฮเกอร์สองหก และอาวุธ melee ชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่งครับผม โดยสำหรับอาวุธ melee ใหม่ชิ้นนี้ผมก็เป็นตัว Sickle ผมก็แน่นอนว่า stat ของมันเนี่ยดูน่าใช้งานพอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนการใช้งานจริงเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งตอนอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมาเข้ามานะ และก็เข้าประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข้อมูลเนื้อหาทั้งหมดในช่วงนี้ผมของซีซั่นที่ สี่ ก็เหมือนเดิมว่าในส่วนรายละเอียดต่างๆของตัว quest การทำภารกิจหรือว่าปืนใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทำคลิปรีวิวทุกคนเนี่ยได้ดูแบบแน่นอนก็อาจจะต้องอดใจรอกันนิดนึงนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ